เห็นอย่างนี้บอกเลยว่าน่าใช้งาน มีสายเอ็นอย่างดี แถมมาให้เต็ม spool ในราคาเริ่มต้นเพียง 220 บาทสำหรับเบอร์ 2,000 กับเจ้ารอกสปินนิ่งรุ่น
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับน้าไทยจากร้านอุปกรณ์ตกปลา Thefisher บางพลี วันนี้น้าไทยมากับรอกสปินนิ่งตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าขายดีประจำร้านน้าไทยไปแล้ว กับรอกสปินนิ่งรุ่น DIAMOND GALAXY เห็นอย่างนี้มีสายเอ็นใส่มาให้ใน spool แล้ว บอกเลยว่าราคาไม่แรง เริ่มต้นเบอร์ 2,000 ราคาแค่ 220 บาท เป็นรอกที่เหมาะกับมือใหม่หรือมือเก่าที่ตกอยู่แล้วก็ใช้งานได้ มีให้เลือกใช้งานทั้งหมด 5 เบอร์ ตั้งแต่เบอร์ 1,000 2,000 3,000 4,000 และพี่ใหญ่สุด 5,000 ในราคาที่เรียกได้ว่าถูกมาก ตัวใหญ่ๆ เบิ่มๆ แบบนี้ราคาแค่ 290 บาท แบงค์แดง 3 ใบยังมีทอน
ตัวรอกมาในโทนสีของซีรีส์ DIAMOND GALAXY คือสีเงิน ดำ แดง ตัวรอกสเปคน่าใช้งานให้ลูกปืนมาทั้งหมด 3 ตลับ หมุนลื่นเนียน แขนรอกเป็นแขนแกนเสียบสามารถสลับซ้ายขวาได้ แขนรอกเป็นแขนแบบพับได้ เก็บง่าย พกพาสะดวก น็อตเป็นน็อตไม้ดูมีความคลาสสิก เหมาะกับสายหน้าดินโดยเฉพาะ แถมอย่างที่บอกมีสายเอ็นแถมมาให้เต็ม spool แล้ว ขนาดสายเอ็นประมาณ 12-15 ปอนด์ แถมเป็นสายเอ็นสีสลับแบบนี้ด้วย เรียกได้ว่าน่าใช้งานจริง ๆ
ส่วนสเปครอกเบื้องต้นจะประมาณนี้ กำลังเบรก 6 กิโลกรัม รอบ 5 ต่อ 2 ต่อ 1 สำหรับเบอร์ 2,000 ส่วนสเปคข้างกล่องที่ให้มาก็จะประมาณนี้เดี๋ยวลงไว้ให้ดูกันนะครับผม สำหรับใครที่เป็นสายหน้าดินอยากได้รอกที่คาไม่แรงมากสเปคสมกับราคา ต้องตัวนี้เลยกับเจ้ารอก DIAMOND GALAXY ยังไงใครสนใจจิ้มในตะกร้าได้เลยครับผม เดี๋ยวน้าไทยปักตะกร้าไว้ให้ ยังไงขอให้สนุกกับการตกปลาครับผม